เค ก็เป็นแบบเล็กๆน้อยๆเนาะเป็นเกร็ดความรู้
ครับ
เดี๋ยวใครชมวิดีโอไปเดี๋ยวหาว่าเรามีแต่ร้องเพลงอะไรกันก็ไม่รู้ จริงๆแหละ
<laughs> เป็นเจอแต่จบฉบับไข้เลือดออก
เออ ใช่
<laughs> ค่ะ
อ่ะ จบจากครูการไปละ คราวนี้มาเกร็ดความรู้กันบ้าง
ได้ครับ
เออผธ.ซีนะ
ครับผมวันนี้เราก็มากันใน
ค่ะ
ทำสื่อด้วยคันนี้แหละนะครับง่ายๆเหมือนกัน
ใน ได้เลยครับ แชร์ได้เลยนะครับ
เป็นแล้วน้อง
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ
ครับผม นี่
อ่ะ
ถ้าอย่างนี้ผมย่อมันเห็นเต็มจอไหมฮะ
เห็นครับเห็น
โอเคครับ ก็ อันดับแรกเรามาดูกันที่เรื่อง
อ้าวเฮ้ยโอ้โห ตลอเลยนะเออ
<laughs> ไม่ฮะอันนี้เราก็จะมาดูกันว่า CANVA เนี่ยมันสามารถ แต่งภาพนิ่ง ได้นะครับ ซึ่งคนที่เขาเรียกอะไรชอบใช้กันประจำก็เป็นเรื่องลบพื้นหลัง ซึ่ง CANVA ก็มีให้เป็น
ค่ะ
gadget ง่ายๆครับ ก็แค่เพียงอัปโหลดรูปขึ้นมาฮะอัปโหลดขึ้นมาเลย แล้วก็ กดไปที่รูปภาพของเรานะครับ เราก็กดแก้ไขรูปภาพครับ เรา นี่มันก็จะมีคำว่าเครื่องมือลบพื้นหลังนะฮะเรากด1คลิก รอฮะ <laughs> แล้วเดี๋ยวมันก็ จัดการให้เราทุกอย่าง
โอ้โห
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยครับสมัยก่อนเนี่ยการที่เราจะลบพื้นหลังแต่ละทีเราต้องทำไงเข้า Photoshop หรือใช้โปรแกรมตัดแต่งรูปแต่สมัยนี้คือง่ายมากแค่เปิดเว็บเราก็ใช้ได้เลย ซึ่งไอ้ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเสียตังค์เราใช้เวอร์ชันฟรีเราก็ลบพื้นหลังได้
โอ้โห
นะครับ แล้วก็ เจ้าตัวนี้สามารถ crop รูปได้ crop รูปมันไม่มีอะไรมากแต่ก็สามารถแก้ไขอย่างนี้ได้ครับ แล้วก็ มันมีเขาเรียกอะไรเป็น mock up แบบ เหมือนกับว่าให้เราไปอยู่ในตาม เครื่องมือต่างๆเนาะเป็นอันนี้เป็นอย่างแล็ปท็อป เป็นมือถืออะไรเงี้ยครับเราก็สามารถเอารูปเนี่ยมาใส่เป็นเพื่อแบบ
เออ
นำไปโปรโมทในช่องทางต่างๆได้ครับ มันก็มีลูกเล่นให้เรามากมายฮะ
ครับ
ซึ่งไอ้พวกนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่าการที่แบบแทนที่เราจะต้องมานั่ง ทำรูปทำอะไรโดยแบบยุ่งยากแบบสมัยก่อนมันไม่ต้องละเขามี template เขามีเครื่องมือช่วยให้เราเยอะ ครับซึ่ง เราเรียกว่าอะไรฮะเราสามารถต่อยอดได้ด้วย CANVA มันไม่ได้ทำได้แค่ภาพนิ่งฮะ เราสามารถทำวิดีโอจากมันได้ด้วยเป็นวิดีโอสั้นๆ หรือจะเป็นวิดีโอยาวก็ได้ตัดต่อได้เบื้องต้นนะฮะล่ะ แล้วก็ มาเริ่มกันที่นี่เลยฮะสร้างงานออกแบบครับ ผมก็จะเลือกวิดีโอ Facebook ครับเพราะว่ามันมีเขาเรียกว่า template ที่น่าสนใจนี่เลยหล่อๆเลย ครับ ก็เขาก็จะมีเหมือนกับว่า
อุ้ยซีซีหล่อเลยอ่ะนี่ซีแต่งเองวะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ <laughs> ครับผมก็เขาก็จะมีเหมือนกับว่าเป็น template ให้เราเลือกเนาะ ว่าแบบเนี่ยเราอยากได้วิดีโอโปรโมทแบบไหนอะไรเงี้ยแบบสมมติว่าคุณอยากจะ ทำสื่อเพื่อนำไปโปรโมททางช่องทางออนไลน์ครับ ก็เนี่ยเขาก็จะมีบล็อกมาให้เนาะเราสามารถแก้ไขได้บ้างเราแก้รูปได้ เราแก้ไอตัวเส้นลายเส้นอะไรตรงนี้ได้ครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆเราก็มาลองทำไปพร้อมๆกันนะก็ ผมก็เปลี่ยนไปตามที่ผมต้องการผม ผมอาจจะทำเกี่ยวกับอะไรดีศรีกรุงแล้วกันเนาะเราก็พิมพ์ศรีกรุง conference อ่ะ อะไรเงี้ยครับเราก็แก้ไขข้อมูลครับ แล้วก็เราก็สามารถใช้รูปที่เรา เขาเรียกว่ารูปที่เราเพิ่งจะทำมาเมื่อกี้ก็มาใส่แทนได้ นี่เลย
โอ้โหนี่เอเชียกับตะวันตกเจอกันจัง
แล้วก็ทำง่ายๆใช่ครับเราก็เปลี่ยนกันอย่างนี้เลยฮะเขาเรียกว่ามันเหมือนกับว่าแทนที่เราจะต้องมานั่งทำใหม่เองหมดทุกอย่างค่ะตัว CANVA เนี่ยเขาจะมี template เขาจะมีบล็อกให้เราสามารถทำให้มันได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆค่ะ
ช่วยเราทุ่นแรง แทนที่เราจะต้องไปเสียเวลามากมายในการสร้างสื่อสร้างอะไรพวกนี้เราก็ มี shortcut ให้เราใช้อะเนาะ ซึ่งมันก็เปลี่ยนได้ เขาเรียกว่าค่อนข้างครอบคลุมพอสมควรเลยครับเราก็แก้ไขได้หมดนะเนาะข้อมูลในนี้ นอกจากนี้ครับเรายังเปลี่ยนพื้นหลังได้ด้วย สมมติว่าเราอัปโหลดภาพขึ้นมาก็ได้หรือเราไม่ได้อัปโหลดเราใช้ของฟรีของมันก็ได้ครับ เราก็สามารถเปลี่ยนพื้นหลังไปตามที่แบบ เขาเรียกว่า mood and tone ที่เราต้องการได้ครับ
อือหือ
ครับผมแล้วก็ยังมี
ในพริบแค่กระพริบตาเองนะอืม
โลโก้ ใช่ครับ อะไรแบบมันง่ายมากครับ แล้วก็ เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอะไร มันสามารถ ทำ เขาเรียกว่า เอฟเฟกได้ไม่ยากด้วยครับ
ครับ
แต่จริงๆมันก็มีมาให้อยู่แล้วเนาะเนี่ย
เออ
นั่นแหละครับ นี่เอฟเฟกเราก็เปลี่ยนตรงนี้ได้
มีเด้งดึงได้อีกเออ
ใช่ครับ เราแบบทำเราเลือกได้เลยครับว่าเราต้องการแบบไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาก็จะมี template พื้นฐานอะไรพวกนี้มาให้ใช้สำหรับแบบทำ short video สั้นๆ หรือจะตัดวิดีโอยาวได้นะครับ ผมเคยลองว่า ตัดต่อเอาคลิปนึงมาต่ออีกคลิปนึงก็ได้เช่นกัน
เฮ้ยยาวสุดซีใช้กี่นาทีครับที่เคยทำ
ตอนนั้นที่ซีตัดต่อรู้สึกจะประมาณ 3 นาที แต่ซีคิดว่าน่าจะเกินกว่านั้นได้ เพราะไอ้พวกนี้มันเป็นเหมือน
เพราะที่
GIF เป็นอะไร แต่นั่นคือผมใช้เป็นวิดีโอ
ถามเพราะอะไรรู้ป่ะไอ้คลิปมันเปิดใจเนี่ย20-30
ครับ
นาทีชั่วโมงเนี่ยโหลดไม่ไปเว้ยยาวสงสัยจะยาวไป
ก็ซีคิดว่าน่าจะลองอัพขึ้นได้ครับ เพราะว่าเขาเรียกอะไรอันนั้นคือมันเป็นวิดีโอที่มีเสียงด้วยฮะ
เออ
ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าถามว่าแนะนำไหมก็ยังไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่ามันแค่เอามาตัดแปะ เอาไว้แบบ insert เป็น
ครับ
เขาเรียกว่าอะไร insert เป็น
มันเอาไว้ทำสั้นๆเนอะ
หัว เรื่อง หัวเรื่องมากกว่าเหมือนกับว่าเราเอาเข้ามาเพื่อแบบ insert ภาพเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับน่าจะดีกว่าเพราะว่าเขาเรียก
อ่า
CANVA เขามีคลังภาพให้
ครับ
แทนที่เราจะต้องโหลดภาพลงมาในเครื่องเราไม่ต้องใช้ เราก็ใช้ภาพที่เขามีให้นั่นแหละ ครับผม
เคยโหลดไปชั่วโมงหนึ่งอ๋อไม่รอละ <laughs> มันไม่พ้นมันจะยาวไปว่ะ
มันนานไป <laughs> มันนานไปใช่
ผ่านไปเออ
โอเคครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม
เออเอาเฮ้ยจบกันดื้อๆอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ จบเลยครับตัดจบเลยครับเนี่ยก็มี
โอ้ <laughs>
ก็มาทำกันเร็วๆสั้นๆครับมันก็ไม่ยากนะแบบนี้
เฮ้ยแต่ว่า ดีมาก คือรู้ไหมว่าโค้ชบุ๋มก็ใช้อันนี้แหละ
ครับ
แล้วคนที่แนะนำให้รู้จัก CANVA ใครรู้ไหม
ใครครับ
พอทอคิม
<laughs>
เอ้ยเริ่มต้นมาจากคนนั้น
ครับผม <laughs>
คือก่อนหน้านี้บอกเลยนะว่าจะไปตัดรูปตัดอะไรนะโอ้สวัสดีโค้ชนิพา
อืมครับ
จะไปตัดรูปตัดอะไรสมัยก่อน
ยุ่งน้อย
เข้า Photoshop
ใช่แล้วมันช้าเครื่องแบบไม่ได้เร็วมันนะโห
แล้วก็แบบ ลากเส้นโอ้เป็นชีวิตที่แบบว่า
ครับ
แต่พอที่ซีเอามาโชว์เมื่อกี้ คือบางคนใช้แล้วเขาก็รู้แต่บางคนอีกเยอะมากที่ยังไม่รู้
ใช่ ใช่ครับ
ฟรีด้วย แค่กระพริบตา
ฟรีด้วย นั่นแหละ
เปลี่ยนฉากหลัง
ใช่
ตัดพื้นหลังแค่นี้ทุ่นเวลาชีวิตไปเยอะมากเลยนะ
ครับเขาเรียกว่า ไม่จำเป็นต้องเรียนดีไซน์ไม่จำเป็นต้องแบบไปเรียนอะไรแพงๆเนี่ยเราสามารถเนี่ยเริ่มต้นด้วยตัวเราเลยก็มาลองคลิกๆเล่นๆดูเดี๋ยวมันก็ อาจจะแบบทำให้สวยได้เพราะมันก็มี guideline ของ template เขาให้เราอยู่ใน
มันอยู่ที่คน present ด้วยนะ
ใช่ครับ
ซี present ด้วยความที่ว่าเฮ้ยมันง่ายคิดแค่นี้เองคิดแค่นี้เอง
ใช่ครับ
มันอยู่ที่คน present ด้วยนะครับก็เอาความดีความชอบไปด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ นี่แหละค่ะก็คือบรรยากาศของวันเปิดใจนะมีเกร็ดความรู้ประกันภัยแล้วก็มี